ไอ้นี่ 1,500 1,600 1,700โอ้
ปกติมันเรียนพศ2500เชื่อเจ็ดไปที่มังเลย
2,500 อยู่
บ่เดินนะยี่บ่
อะไรจำได้อะ
รุนแรง
เออสาวว่าบ่เดินนี่บ่
ไม่อย่างนี้อย่างเงี้ย นี่ อย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนั้น500 บาทครับ
500 บาท
500 บาทอันนี้499 บาทเนี่ยของวัดพระธาตุอันนี้ คือหัวนโม เมืองนคร แล้วก็มีไข่เนี่ย
499 500
500เนี่ย499ทั้งนั้นอันนี้คือ499ทั้งนั้นเนี่ย อันนี้499อันนั้นแพง 40,000 กว่า
แล้ว
45,000
อันไหน40,000 กว่า
นี่ครับเนื้อไม้
เช่าถูกไม่เดี๋ยวที่เช่าถูกที่สุดคือ499ใช่ไหมเนี่ยที่เช่าถูกสุด
อง ครับเนี่ย499 บาทครับ
อันนี้ถูกที่สุดแล้ว
ถูกที่สุด
เอาแต่เล็กกันสวย
ฮะ
ตัวเล็ก 20,000
ไอ้ช้างใช่ไหม รองบัตรร่อง
นี่อันเล็กนี่
นะครับ อันนี้ใช่ไหมอันนี้25,000
อืม
25,000
อืม อืม
องค์บูชาแพงทั้งนั้น
อืม
มีโค้ดอยู่ตรงนี้ เนี่ยโค้ดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอกไอ้เจดีอยู่ตรงนั้น
ของเต เออนี่มาห้ายะเลยวันนี้
ห้ายักแล้วห้ายักแล้ว
ห้ายะแล้วนั่นนะห้ายะเลยนี่
เลยราคาสูง
อันนี้โค้ดอยู่ตรงนี้มองเห็นชัดเลยนั่นนะโค้ด แล้วก็อุดมวลสารอยู่ตรงนี้เนี่ยอุดมวลสารอยู่ตรงนี้ เนี่ยถ่ายได้เลย หน้าเต็มเต็ม อันนี้เนื้ออันนี้เนื้อทองเหลืองปัดเฮา อันนี้เนื้อทองฝาบาทอันนี้นวะ499 บาทราคาต่ำสุด
45,000 45,000
45,000 อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้45,000เหมือนกันแต่ของปีแต่เป็นของปี62โค้ดอยู่ตรงนี้เนี่ย
นี่ป้ายันหลัง
โค้ดอยู่ตรงนี้
นี่ป้ายันไอ้เหล็กกับเจ๊ยัน
2B45 2B45 เหรอ ไอ้ 2845
เหล็ก 800ครับ
2845โพส
28
284
เหล็กเป็ดโรย
เหล็ก800พร้อมกรอบ
800พร้อมกรอบ อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อันนั้น1,700อันนี้1,600อันนี้1,500
1,600 1,500
อันนี้499ทั้งนั้น
อืม มีหนังสือด้วย
อันนี้หนังสือออกจากวัด 2,500 สมัยนั้น
2,500สมัยนั้นแล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
สมัยปีที่แล้วเนี่ยราคาออกจากวัดเลย 2,500 บาทแล้ว เนี่ยออกจากวัด เนี่ยประวัติไอ้ไข่
แล้วตอนนี้กี่บาทแล้ว
ก็ตอนนี้มันคือผมมีอยู่แค่นี้เอาไว้ดูเป็นนั้นครับ
อ๋อไม่ได้
เขาปล่อยกันอยู่ 3,000 4,000 ตอนนี้แต่ออกจากวัดคือ
ให้ใคร อ๋อ
2,500 อยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ออกจากวัดก็ 2,500 บาทอยู่แล้วเนี่ยมันเนี่ยของแท้ของเทียมดูตรงนี้ครับเนี่ย ให้ดูเนี่ยของแท้ของเทียมเนี่ยให้ดูตรงนี้เลย ครับเนี่ยปี2ของเตินก็มาเลยได้เลยว่าเก้ไม่เก้ครับ
ไม่รู้เมื่อไหร่ไม่รู้เมื่อไหร่
เนี่ย
เต้นเลย
นี่ปี26ครับเนี่ยเลยตามนี้เลยครับเลยตามนี้เลย
ปี26
ปี2506รุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกเนี่ย
อยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
นะครับอยู่ที่ 200,000 ประมาณ
รุ่นแรก ประมาณ 200,000
แต่ถ้าแชมป์นะคือตอนนี้เกือบ1 ล้าน
โอ้
องค์ที่เป็นแชมป์นะคือตอนนี้เขาปล่อยกันอยู่1 ล้านแต่ยังไม่มีใครเอานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่มีใครเอาแต่ราคาปล่อยอยู่ที่1 ล้านตอนนี้
ไหนอ่ะ
อันนี้1,500 1,600 1,700
พัน
เอา499พอ
เนี่ย 499
499 สองรุ่นเนี้ยสองรุ่นเนี้ย
เอา499
อันนี้ของวัดพระธาตุวรมหาวิหาร ของแท้จากวัดมีโค้ดเรียบร้อยเนี่ยมีโค้ดอยู่ตรงนี้เนี่ยมีโค้ดอยู่ที่ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นองค์เจดีย์อยู่แล้วก็รูปไอ้ไข่ด้านหลังเป็นหัวนโม เนี่ยรุ่น อะไร เดี๋ยวต้องดูในนี้
เห็นมีในอินเทอร์เน็ต
ครับ
สองรุ่นนี้
ดูได้ไอ้นี่ไม่ใช่ของเก๊ของแท้จากวัด ของแท้จากวัดแต่นี่วัดพระธาตุไม่ใช่อันนี้วัดเจดีย์
วัดเจดีย์อันนี้วัดพระธาตุ
อันนี้วัดพระธาตุ ราคามันจะแรงวัดเจดีย์จะแพงกว่า
วัดเจดีย์จะแรงเพราะมาจากโดยตรง
ใช่ทีเนี้ย ถ้าใครเอาแบบเบาๆก็คือไอ้ไข่เหมือนกันวัดพระธาตุวรมหาวิหารที่นคร
ค่ะ อันวิดีโอเอาเลขไหนเลขไหน เลข307